กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านอยู่ในประเทศและต่างประเทศพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าพี่น้อง
สบายดีพี่น้องโอ้พญาจอยเซอิทไอสร้างเพิ่น
อืมอันนี้เป็นเป็นอิฐแดง
พญาจอยทำงานประจำ
เรียกว่าดินอันดินจีแดงเนาะสิเอิ้นแบบนี้
อิฐแดง ภาษาไทยเขาเอิ้นอิฐแดง
โอ้อิฐแดงบ่
ภาษาลาวเขาเอิ้นดินจี
อืม <laughs> ดินจีพอเป็นสีสีแดงคือข้าวจี่นี่บ่
เออเขาเอิ้นดินจี
โอ
ภาษาไทย้อิฐแดง
เออ เขาเจ้าขุดหยังนะพ่อ
หาป่ากบ กบ
อืม เจ้าขุดกบ พญาจอยเพิ่นก็ซอยสร้างพี่น้องเอ้ยเอาอิฐแดงมาจุ่มน้ำเซน้ำให้สร้างเนาะ
ที่มันจะดิ้นหนอง
อืม เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดละเอียด
เนาะ
เฮ็ดคักเฮ็ดละเอียดได้พญาจอยนะ
ต้องให้แซ่ได้ผู้คน
อืม เพื่อแซนแล้วสิบ่ขี้ดินสิบ่ เต็มไหบ่นี่
เอาครับ จะตักทิ้งแล้วก็ใส่น้ำไหม้อยู่สั่นแหละ
เออ อืมอืมอืม อันนี้ต้นหยังพ่ออินทผลัม
พระรามของอันนั้นเมื่อเห็นแล้ว
โอ้ต้นอินทผลัมของอันแม่ใหญ่ของน้องอาติพี่น้องเอ้ย จักสิเอาเมื่อจังได๋นักก็นัก
เขากลางเมื่อลืม
จักสิเอาเมื่อใดขี่รถจักรกะ ทางก็บ่ดี บาดอันย่อขี้ดินเนาะพี่น้องทางบักใหญ่ ว้าวก่อขึ้นได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย นี่พญาจอยเพิ่นเฮ็ดแล้วมันก็ยู่มาให้ พอน้องบิวกำลังก่อตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาก่อพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
บ่าวใต้นี่โอ้ยบ่ได้เด้อต้นงานแหละ ต้นงานไปตอบคอมเมนต์อัน เอฟ ซี เพิ่นตอบคอมเมนต์เพิ่นว่า สามสี่ มื้อแล้วยังบ่ได้ตอบเพิ่นว่าซั่น จนว่าเพิ่นสิเลิกติดตามแล้วว่าซั่น เพิ่นก็เลยหาเวลาไปตอบคอมเมนต์ซะ ทีมงานไว้พี่น้องเอ้ยพวก หมู่ไปไกลเลยเพิ่นยังต่ำๆนึง <laughs> ตอบคอมเมนต์อยู่เทิงเฮือนพ่อ ป้าเถอะของอันของไอ้หลายแห่งสูงกว่าหมู่บัดนี้
เอาไว้ได้
โอ้ <laughs>
หาหกมือแห่งสิคล่องเนี่ยจักแล้ว ก็จะเป็นรถที่เฮาก็มาเห็นเนาะ
อืม
แล้วไว้ก็ยังถ่ายเพิ่นอยู่
<laughs> แล้วว่าก็ยังถ่ายอยู่ว่าซั่น <laughs>
กลับรถไปกลับรถกินน้ำไหลเนาะ
บ่ต้องถ่าดอกบ่ให้พ่อน้องบิวน้ำลังก็ได้
ได้น้ำทันอยู่เท่านี้
คะแนนคะแนนไปก่อนละละเอียดคือพ่อน้องบิวอะ
เอาเอา ให้คนมันบิวอาย
พอน้องบิวเพิ่นคอยเฮ็ดเพิ่นแน่คักแน่ได้
เรื่องที่เที่ยวจากธรรมศาสตร์เราไม่ได้เว่านั่นเองก็ได้
พอเจ้าก็เบิ่งเนี่ยพอมาแล้วแล้วก็บ่เป็นนั่น
มันคือเอาแล้วผมบ่เป็นให้กับบ่เฮ็ดคือเก่า
<laughs> ขนาดเขาจะก่อเนี่ยนะมาก่อของบ่ตายนะเราเฮ็ดอันนี้ไว้แล้วนี่
โอ้ย เอามันสิเสียมัน
<laughs> เซลเลยตีเลยเนาะว่าว้ายบ่ได้มาก่อไว้นี่ของบ่ตายแพงนี่นะว่านะ <laughs> เพิ่นจอยมาลักก่อป่ะ
อันนั้นก็มันอยากอันที่คานจากที่เอ็นนะเขามาเขามาทางไหนหน่อยหนึง
อืมตัวใดน่ะ บ่
เออ อันนั้นนะ
ป้าเธอ
ประมาณประมาณครึ่งเซนบ่เป็นหยังเอออันนั้นก็
เชือกกันเลยพอขาดเอาเชือกแบบใต้โคกกันนะ
แก้ไขได้
อืม
ฮะ ใต้แบบใต้โคกก็มีเชือกโคกโคกเก้ามีก็เลยเชือกเอาใต้
อย่าให้เสียสร้างมันดงคำหมื่นเด้อ แต่ถ้าเขาเจ้ามาลำผาสร้างซ้ายมาเฮ็ดเนี่ย
ได้
งามหรือขี้ร้ายเขาเจ้าก็ต้องว่าถามหาสร้างแม่นบ่พ่อ
บ่ว่าเลยกันกันเฮ็ดเฮือนเลยต้องถามภาษาเนาะ
อ่า งามก็ต้องถามหาสร้างโอ้สร้างทางใดมาเฮ็ดให้นี่
มันคนมัน
ขี้ร้ายก็โอ้สร้างทางใดมาเฮ็ดให้นี่
เขา
แม่นแท้เลย
<laughs> พอน้องบิวนั่นแหละทีมงานบ่าวตายพอน้องบิวนั่นแหละ งามเขาก็โอ้เฮ็ดงามอะไรเฮ็ดดีอะไรว่ะ ก็เฮ็ดขี้ร้ายเขาก็โอ้ยก็มาขี้ร้ายแท้ว่ะ
แล้วทีเดียวต้องขมือได้บ้าไกล
<laughs> มาแต่ไกลได้บ่ บ่แม่นใกล้ๆได้สร้างดงคำหมื่นพุ่นใด อันหยังก่อนนะ บ้านห้วยย่างนี่ไกลบ่กับบ้านบ้านดงคำหมื่นน่ะ
บ้านหัวยาง
แม่น
เรื่องจมพล
บ้านหัวยางนี่ห
มั้นสิ
วยไกลเลยทางทางทางเข้าสวรรค์พุ่นเนาะทางบ้านนั่นหัวยาง
เออว่าย่างก็นั่นนะครับเพราะว่าเมืองจมพลไหน
ยะ ฮะ
เมืองจมพล
ห้วยย่างกับเมืองเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันต่อกับเมืองอุอุอุทุมพรเลยเนาะที่ว่าเซโนน่ะพ่อ
อืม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 
เออ
เออ
ผ่านไปอีกอีกสองสามมื้อเอออีกสองสามบ้านก็เป็นเมืองอุทุมพรแล้ว
เพราะมันทางเขาหลาดมาเขาไปเบิ่งอันอันนั้นอยู่บ้านมันพวกแรกเขารอบเขาหลาดมาแต่จักคือคือมีสื่อบ้าน
จักแหละแต่ว่า
แม่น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 เพราะว่ามันมันจะเลยหลักสามสิบห้าขึ้นไปเลยมีอันบ้านปงสีมาอะไรกับบ้านนั้นอันน่ะต่อต่อต่อขึ้นไปอีก
มันที่ เออมันมันจะอยู่
มีบ้านพี่ใต้พี่เหนือขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งเด้
อื
จะอยู่เออเออ
ม
แม่นแม่นแม่นเลยเพราะว่าแม่น
แค่นั้นนะ
โอ
แม่นแม่นแม่น้
บ้านบ่าวพรเนาะบ้านยูทูบเบอร์ดังเนาะหลายคนดังได้ตั้งแต่น่ะ เขาเจ้ามีแต่ผู้ดังๆ
มันจะชนไปทางหนองหงส์
โอ้น้องหงคือว่าเราเคยผ่าน
เออเขาผ่านหนองหงส์น่ะมา
ที่ว่าน้องหงน้องใหญ่ๆน่ะ
เออ อะไรเขาเป็นหนองหงส์อ่ะ
เออ แล้วก็เป็นวัดอิหยังก็พอวัดวัดป่าเนาะ
วัดบ้านในยังหนอดงคันคู่
วัด วัดบ้านสูงๆอะน่ะเออดงคันคูอิหยังหั่นเด้
ดงคันคู่
อืมอืมแม่น
เออทางนั้นบ่
แม่นเลย
โอ้ เพราะว่าเราว่าบ้านเราน่ะมันอีกสองสามบ้านมันก็เป็นเมืองอุทุมพรแล้ว เซโนแล้วเราอะ
แม่น
อืม แต่ว่าเมืองเดียวกับอันบ่าวต่ายพี่น้องเอ้ยเมือง จำพร เฮาบัดเมืองอยู่เฮาบัดอยู่เมืองไชภูทอง
เมืองเชยบุทองบ่ต้อง
คนละเมืองกัน
บ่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 แม่นเมืองสะครเนาะ
บ่แม่นได้เมืองไชภูทอง
เออ เออเออ
สองคอนสิอยู่ตามอันสายทางดำ
เออเออ
และเมืองไชภูทองนี่สิอยู่อันริมริมตะฝั่งโขง
เราเราเรียบเรียบเรียบขับทางทางโค้งท้องลงมาเลยเลยเนาะเออ
แม่น สิอยู่เลียบตะพงอันฝั่งโขงเลยต่อกับประเทศไทย
คิดว่า
แถวสนุมาน
คิดว่าทางนี้ฮะอยู่เขตบริเวณทางนี้สีใส่ ติดกับเมืองนั่นสองคอนบ่แม่นเนาะ
บ่แม่นบ้านนี่
แม่นเลย
นามุงก็บ่แม่นและไปน้องห้อยปังน่ะเอออันนั้นเมืองสองคอนอะนะ
เพราะ เพราะว่าเมืองสองคอนจะจะเรียกทางเลขสิบสามใต้ลงไปทางเทียมเฮียงออกลงไปหาหาปากเซเลยเนาะ
แม่นแม่น แถวริมโขงนี่สิเป็นเมืองไชภูทอง โอ้น้องกิกกี้มาแต่โรงเรียนแหละพี่น้องเอ้ยเสื้อเพิ่นมักแฮงใส่บ่บ่ปาเลยเพราะว่ามันอากาศหนาวเด้เพิ่นก็ต้องนุ่งเสื้อแขนยาวเนาะ อืม แม่เจ้าว่าสิเอาเมื่อเผาแม่ย่าอยู่แล้วนี่แม่เจ้าสิมาเอาได้นี่ แม่ใหญ่เจ้าบ่สบายเลย แบบว่า เพิ่นฝันนะนะพี่น้องฝันว่า แม่ใหญ่เพิ่นนั่นแหละใหญ่แม่แม่ย่าของน้อง กิกกี้ ตกน้ำแล้วว่าน้องกิกกี้น่ะลงไปซอยเอาขึ้นมาแต่น้ำ ก็ว่าสิเอาน้องกิกกี้ไปผูกแขนให้เวลาเพิ่นนอนหลับให้น้องกิกกี้ผูกแขนให้เพิ่น เถื่อเพิ่นสวงเพิ่นเศร้า เฮ็ดทุกวิธีทางหั้นแล้ว พาไปหาหมอแขวงสะหวันนะเขตบ่อนนั้นที่ว่าแม่ของบ่าวฝั่งลาวหรือว่าบ่าวบอยน่ะ แปดรอบเก้ารอบเลยพี่น้องเอ้ย จนเมื่อยไปแล้ว ก็ไปเป็นโรงหมอ หูโดยเฉพาะอะไรพี่น้องเข้าไปนานโดยเฉพาะเนาะ เพิ่นก็ว่า เป็นนั่นอิหยังก็ ต่อมน้ำเหลืองอิหยังหั้นแหละ แล้วก็เป็น ต่อมน้ำเหลืองแล้วไปบ่อนอื่นก็ว่าเป็นนั่น ผีอยู่ในหู แบบนี้แล้ว คือพี่น้องเว้าแหละเนาะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหั้นแหละเนาะ คือสิอันเดียวกันนั่นแหละเนาะ น้องกิกกี้ก็สิเมื่อหาแม่พุ่นแหละตอนนั้นแม่เพิ่นมาเอา
เอาแม่คือสิมาเอาไหนนาง
มาเอาเมื่อ ผูกแขนให้ย่าเพิ่น เขาเจ้าเขาเจ้าพัน
ไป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 วิทยาศาสตร์
เออ
กะบ่ว่าดอกกะบ่ไปแล้วก็ไปอันไสยศาสตร์แน่
เขาเจ้าพันว่าเราตกน้ำตกน้ำน้องที่ใหญ่ๆหั่นเด้ แล้วนางกิกกี้เนี่ยซอยไว้ แล้วก็เลยสิเอาผู้นี้เมื่อผูกแขนเราเวลาเรานอนหลับ หลายวิธีซอยกันหั้นนะ
แม่นเลยวิทยาศาสตร์เฮาก็ไปแล้วไสยศาสตร์เฮาก็เฮาก็เฮาก็ต้องไปเฮาก็เชื่อเฮาก็มีเฮาก็เชื่ออยู่
แม่น แม่นบ่แม่นว่าเฮาสิบ่ไปได้ที่พี่น้องบอกมาว่าคือบ่พาเราไปหาหมอแน่คือบ่พาไปโรงพยาบาลแน่โอ้ยไปจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย
แม่นเลย
บ่แม่นว่าเออสิเว้าไปกันก็เขาบ่ฟังดอกเขาบ่ได้ฟัง เอฟ ซี เว้าดอกเฮาไปจนเมื่อยแล้วบางบ่อนมันก็ถ่ายบ่ได้เนาะ บางบ่อนมันก็ถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เฮาพาเพิ่นไปโรงหมอนั่นบ่อนโรงหมอใหญ่น่ะแม่บ่าวฝั่งลาวไปน่ะจนเมื่อยไปแล้วไปหลายบ่อนหลายที่แล้วขนาดเป่าก็พาไปหลายบ่อนเลยพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี เว้าเฮาก็พังเฮาก็เฮ็ดตามเบิดนั่นแหละคงอยากให้เพิ่นส่วงเพิ่นเศร้าเนาะ
นี่ก็นี่สิบอก
แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะจนซีดจนโทรมมันอยู่กับคนนั่น เจ็บคนป่วยเนาะ
เวลาเขาอ่ะ
ก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
มันก็ว่ามาเด้อ
แม่น แม่จื้นเสร็จยังก่อนเนี่ย
สบายดีพี่น้องพี่น้อง โอ้ย
แม่ให้เบิ่งดูแม่
ศพมือเปื่อยไปแล้ว
โอ้ยสุกมือเพิ่น เพิ่นสิย้อมเสือดำพี่น้องเอ้ยเสือดำคาม
ถ้ากระยอมเสือเดียว
หากะย้อมเถื่อเดียวเสือดำน้ำคาม น้ำคามน้ำคามเบิ่งดูแม่ ว้าวน้ำคาม องตรงพี่น้องเอ้ยนี่ลงไปแล้ว อืมมินเด้ ตอนย้อมแล้วคือหอมๆเนาะพอมันถือกลิ่นแห้งๆกับมินคือกันนั่นนี่
นี่คือสีเอกลักษณ์ของแบบ ประจำประจำท้องถิ่นแท้ๆได้
โดยเฉพาะอยู่ละหาน้ำเนาะ
เชียงใหม่แท้ๆสีน้ำขาวแท้ๆเลยเนี่ย
โดยเฉพาะอยู่ละหาน้ำเพิ่นมีคู่เฮือนเลยที่ว่าตำสินตำอิหยังหั้นนะ เสือดำคาม
คันคันคันมีมีกี่มีนั่นแหละเออเพิ่นเห็ดเสือดำน้ำขาวนี่
สินหมี่คาม แมน
แล้วสามแล้วสี่
สบายดีจ้าพี่น้อง
ครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีทุกท่านเด้อพี่น้อง
มาไต่ก็มาตอนถ่ายตอนจบพี่น้องเอ้ยก็ก็ค่อยเบิ่งให้จบเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อยอมซื่อๆได้ลุงเอ้ย
เฮาก็มีข่าวดีมาฝากเนาะมีข่าวดีมาฝากน้ำเล็กน้ำใจเพิ่นว่าเล็กๆน้อยๆเพิ่นว่ากระแตก็อยากให้เนาะอยากให้เพิ่นน่ะอ้ายอันอ้ายเนาะหรือว่าพี่เพิ่นอยู่ทาง ร้อยเอ็ดประเทศไทย เอฟ ซี ไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าให้สนีห้าร้อย น้องนัดกับบ่าวตาน่ะ ปันกันคนครึ่งเพิ่นว่า ห้าร้อยพี่น้องเอ้ยจับนำกันได้ไหมโอ้ย ถ่ายคลิปเลยได้เลยอืม ขอขอบคุณเนาะอ้ายใจดีหลายๆเด้อที่ส่งเงินมาให้เนาะให้น้องซื้อพอได้ซื้อบัตรเติมงอกเติมเงินนั่นแหละเนาะก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อบ่ให้ซวยจักเทื่อเด้อ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี หน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้อหาเงินหาคำก็โชคมานร่ำรวยเด้อ สาธุ
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อที่เมตตาครอบครัวชะนีแล้วก็ครอบครัวบ่าวต่ายเนาะ ให้เพิ่นได้เงินนั่นร้อยเท่าพันเท่าพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ให้มาให้คนละห้าร้อยกันเนาะ
ให้เพิ่นบุญบุญค้ำนำสู่เด้ออยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าการงานหรือว่าเดินทางก็ขอให้เดินทางตตลอดปลอดภัยเด้อไปนำรถนำรางก็ได้การงานก็ขอให้ราบรื่นไปด้วยดีเด้ออ้ายเด้อ ให้มื้อมื้อนี้ก็ขอให้ไหลข่าวเช้าข่าวแลงเด้ออ้ายเด้อเงินคำก็ได้
สาธ
สาธุ
ุ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สวัสดีพี่น้อง